คลิปนี้น้ำหนึ่งพาไปรับชมรถตู้คอมมิวเตอร์ สามจุดศูนย์ กันบ้างดีกว่า ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมเบาะผ้ากันค่ะ สนใจนะคะ ตัวนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีเราก็สามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปนะคะ ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้ไปดูเบาะผ้า พี่ๆคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ภายในถ้าใครอยากได้รถเอาไปตกแต่ง วี ไอ พี เองนะ หรือว่าเอาไปรับส่งนะคะ บริษัทนะคะ หรือว่าโรงเรียนต่างๆ พี่ๆขาเข้ามาดูได้นะคันนี้ สามารถนะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาดูหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ น้ำหนึ่งรถตู้มือสองมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถตู้มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้จะพาไปรับชมรถตู้ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ กันเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิม เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันเลยนะคะ นี่ให้มาดู มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวโฉมหน้ากังดำ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจกมองข้างสีดำ พับปรับไฟฟ้า ที่เปิดด้านนอกสีดำเช่นเดียวกัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมพี่ๆขาใครที่มองหารถตู้นะคะเอ่อก่อนหน้านี้นะคะ น้ำหนึ่งพาไปดูเบาะหนังเยอะแล้ว เดี๋ยวพามาดูเบาะผ้ากันบ้าง ไม่แตกต่างกันค่ะ โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมรถตู้เนี่ย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเราคัดเกรดมาทุกคัน คัดเกรดมาทุกคันนะนี่ ใครที่อยากได้รถไปตกแต่ง วี ไอ พี เองนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปตกแต่ง วี ไอ พี ได้ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสี่ก้าน เป็นเกียร์ manual นะคะ ได้เป็นเกียร์ manual ค่ะ คันนี้มาดูข้อมูลรถสักนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็น TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ จากเดิม สามแสนเจ็ด เอ่อ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ลดราคาให้แล้ว เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ค่ะ ไม่อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน โล พี่พี่ขา คันนี้นะคะ ก็เอ่อดาวอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น อ่ะ เจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ อ่า หมื่น หมื่นสอง อยู่ประมาณนี้ค่ะ หมื่นสอง หมื่นสาม เพราะว่ารถตู้เนี่ย ถ้าเครดิตไม่ดีจริงๆเนี่ย มันต้องดาวนะพี่ น้ำหนึ่งบอกก่อน ต้องลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ผ่อนดี ผ่อนตรง แล้วก็ผ่อนเกินปีหนึ่งนะคะ ถึงจะแบบว่าดาวน้อยในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามได้ เรามาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับรถตู้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ยจะได้เป็นล้ออ่าล้อกระทะนะคะ พร้อมฝาครอบนะคะ ได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องอ่ะก่อนที่จะพาไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวพามาดูอ่าด้านหน้าตรงฝากระโปรงกันก่อน มา พาดูเอ่อตรงด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็ซีลซิลิโคนด้านข้าง พร้อมตัวน็อตต่างๆ พี่ๆขาโครงสร้างเนี่ย เราดูโครงสร้างหลักเนี่ยที่เป็นโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเครื่องตัวถังอ่าไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีสภาพเดิมเนี่ยค่ะน้ำหนึ่งให้ดูไฟด้านหน้าไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะไฟหน้าไฟเดิม คานอ่าด้านหน้ารอยเมคอาร์ตสีชมพูเป็นรอยแต้ม นี่ค่ะ และตรงนี้ก็คือน้ำหล่อเย็นเนาะอันนี้น้ำที่ปัดน้ำฝน พวกคันด้านหน้าต่างๆ ไทโคอิโตะนะคะ ตัวน็อต แล้วก็เนี่ยค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้า อินเตอร์คูลเลอร์เป็นตาโตโยต้าอันนี้น้ำหนึ่งให้มั่นใจว่าด้านหน้าไม่มีชนหนักมกอยู่ครบชัดเจน ไม่ได้ตัดต่อตัดแต่ง เป็นรถหน่วยงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเอกชน หรือว่าเป็นเอ่อราชการนะคะ เป็นรถหน่วยงาน แล้วก็ปลดระวางมาค่ะ อันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนสาม พี่ๆค่ะ สนใจเข้ามาดูมาลองขับได้ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า มีหลายคันค่ะนะ แต่ว่าน้ำหนึ่งจะรีวิวคันนี้ให้ดู เดี๋ยวก่อนปล่อยนะคะ เดี๋ยวเขาต้องล้างทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเข้ามาอยากให้น้ำหนึ่งเก็บงานตรงไหน เก็บได้ค่ะนะ เก็บงานให้ได้ อ่ะ นี่ค่ะ กระจกด้านหน้าได้เป็นกระจกเดิม กระจกด้านหน้ากระจกเดิม อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในตัวน็อตฝั่งนี้ดีกว่า พวกน็อตต่างๆนะคะ รอยเมคอาร์ตอยู่ครบชัดเจน แผงประตูสีดำ รถสภาพสวยเลยหลายๆท่านเนาะ เอาไปแต่ง วี ไอ พี เองนะคะ อยากได้รถที่แบบหน่วยงานรถเอ่อประวัติที่แบบว่าเข้าศูนย์ แล้วก็สภาพเดิมสวยนะคะ อยากได้รถ แบบนี้เอาไปทำ วี ไอ พี คุ้มมากพี่ รถไม่ช้ำ ขับมือเดียว คือรถไม่ช้ำมาปกติแล้วบางทีนะ ถ้าแบบเป็นรถที่แบบวิ่งงานมาเยอะๆเขาจะรถช้ำเนาะนะกว่าจะมาเป็นมือสอง แต่ว่าของเราเป็นรถหน่วยงานค่ะพี่นะไมล์แสนสามก็ถือว่าเป็นระยะทางเหมาะสมกับปี สองพันสิบเจ็ด เพดานค่ะ มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าสี่แถว เป็นผ้าเดิมจากโรงงานป้ายแดงนะคะ พร้อมเข็มขัดเดิมจากโรงงานป้ายแดง และนี่ก็จะเป็นเอ่อเคาน์เตอร์บาร์นะคะ คอนโซลด้านหน้า ก็สภาพเดิมสวยเลยนะคะ รถไม่ช้ำขับมือเดียวเนี่ยให้ดูใต้ด้านล่าง อันนี้ก็ เดี๋ยวถ้าแบบ เอ่อ ถ้าเป็น วี ไอ พี เนาะ บางทีเขาก็จะเอาไปปูเนาะพี่เนาะ อันนี้คือแบบเดิมๆมาเลย นี่ค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราก็มีให้ครบ มีไฟนะคะ ตรงนี้ แล้วก็พวกตัวน็อตต่างๆ รอยเมคอาร์ต ตัวน็อตต่างๆ สนใจยังไงทักมานะคะพี่ขา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม สันเหลี่ยมคมด้านข้าง กระจกเดิมรอบคัน อันนี้ปีปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด จะมีกระจกตรงนี้ แต่ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปจะไม่มีตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ สันเหลี่ยมคม ด้านข้าง ไฟท้ายเดิม คันนี้ได้ไฟท้ายเดิม เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น อันนี้คือลดมาจาก สามแสนหนึ่งหมื่น โคตรคุ้มอ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งลองเปิดท้ายด้านหลังให้ดู มันน่าจะ เปิดได้นิดหน่อย เนี่ยค่ะ ให้ดูด้านหลังประมาณนี้ มันติดกำแพงแล้วค่ะพี่ <laughs> มันติดกำแพงต้องขอประทานอภัยด้วยนะ นะประทานอภัยด้วย อ่ะใครติดตามน้ำหนึ่งอยู่นะคะ พี่ๆค่ะ ก็คงจะได้เห็น บางคันน้ำหนึ่งก็เอาออกมารีวิวข้างนอกเนาะ อันนี้คือแบบว่าราคามันลดไงเลยก็อยากให้ให้ได้ดูกันนะคะ ราคามันลดเลยก็อยากให้ได้ดูกัน อ่ะ เดี๋ยว ไปปีนฝั่งนู้นดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ ตรงที่เหยียบเนี่ยไม่ช้ำ เห็นไหม รถไม่ช้ำจริงๆพี่ ถ้ารถที่แบบวิ่งใช้งานหนัก แป้นเบรก แป้นคลัตช์ยังไงมันต้องช้ำ ยังไงมันต้องช้ำอยู่แล้ว พวงมาลัย เรามาสภาพเดิม บางคันน้ำหนึ่ง ที่น้ำหนึ่งอยากให้แบบว่าเห็นรถที่แบบยังไม่ได้ล้างแล้วก็ปรับสภาพแรกเข้า อันนี้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า อยากให้เห็นสภาพแรกเข้ามากกว่า เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะแบบว่ามันมันทำมาแล้วหรือเปล่ารถมาเป็นยังไงนะคะ พี่อย่าเพิ่งหัวเราะหนูนะ เวลาเอารถที่แบบว่ายังไม่ได้ล้างมารีวิวอะหลายๆท่านก็แบบรถยังไม่ได้ล้างนะ เอามารีวิวทำไมอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูบนหลังคาค่ะพี่ นี่ค่ะคือหลังคา ให้ดูเลย สนใจทักมาค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่ะ มาดูด้านหลังตัวนี้ดีกว่า เมื่อกี้มันเปิดไม่ได้เนาะ อันนี้คือด้านหลัง นี่ค่ะ เดี๋ยวมามืดอีก ด้านหลังก็ ปกติทั่วไปค่ะพี่ นี่ นี่ก็จะเป็นเบาะผ้า ก็ ก็นั่งสบายอะนะ ก็เป็นแบบว่าเอาไปวิ่งวิ่งงานหรือว่าแบบว่าอันนี้มันเป็นเดิมจากโรงงานอยู่แล้ว สนใจทักมาค่ะพี่ ในตัวรถตู้สภาพเดิมสวยอยู่แล้ว มันเป็นรถไม่ช้ำขับมือเดียวไม่แสนสาม มาลองขับได้ เพราะว่าช่วงเนี้ยประเทศเราเปิดแล้ว นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้ว ใครมองหารถตู้ มาเอาได้เลยพี่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นจ้า เนี่ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องใช่ไหม เดี๋ยวพาดูห้องเครื่อง เพราะตรงนี้เขาถอดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขยับนิดนึง อ่ะ นี่เขาไม่ได้ล็อก มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน นี่ค่ะ อันนี้คือห้องเครื่อง ก่อนปล่อยเราเช็คในส่วนของแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเช็คให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยแผ่นเพจรถของเราอ่ะมันไม่ได้แบบว่ามันโดนมาเนี่ยมันมันไม่ได้โดนมามันก็มีรอยเมคอาร์ตถ้ามันโดนมานี่คือ สีแบบต้องเป็นสีใหม่เนี่ยต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้เนี่ย ถูกแล้วนะคะ ตามหลักต้องเป็นสีด้านๆพี่ขาสนใจทักมามาดูตัวรถได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่ ตัวรอยเมคอัพต่างๆ อ่ะนะ มีให้เลือกหลายคันพี่ขา มีให้เลือกหลายคันเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับค่ะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นเกียร์แมนนวล อ่ะ นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก็ปิดไว้ สนใจนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ กับ TOYOTA COMMUTER อันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น จากราคา เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามเก้า เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพาไปดูคันอื่น เบาะผ้าเหมือนกัน เหมือนกันเลย คันนี้จาก อ่า เจ็ดห้าเก้า เหลือ เจ็ดสามเก้า อ๋อ ไมล์แปดหมื่น พี่คันนี้ไมล์แปดหมื่น ไมล์แปดหมื่นก็มีนะคะ ตัวนี้ไมล์เก้าหมื่น เจ็ดสามเก้า ไมล์ไม่ถึงแสน ถ้าไมล์ไม่ถึงแสนจะอยู่ที่ อันนี้ไมล์แปดหมื่นหนึ่ง ถ้าไมล์ไม่ถึงแสนจะอยู่ที่ เจ็ดสามเก้า แต่ถ้าไมล์แบบแสนไปแล้วจะราคาก็อาจจะ drop ลงมาจะเหลืออยู่ที่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ สนใจคันไหนนะคะ ก็ทักมาได้เลย ป้ายภาษีพรบเราต่อให้ รถทุกคันมีเล่มพี่ขาเอารถออกไปไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ จะมีเล่มไหมน้ำหนึ่ง มีเล่มให้พี่ไหม มีเล่มให้ค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นเราการันตีสภาพเดิม รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ หากเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งตัวเครื่องมาพี่เอาหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน อันนี้น้ำหนึ่งให้ความสบายใจที่นี่เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว เข้ามาดูตัวรถได้มาทดลองได้เลย มาทดลองขับค่ะพี่ขานะคะ รถตู้มันเหมือนเหมือนกันหมดนะคะ ก็คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะพี่อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเสน่ห์ของรถมือสองเนาะ เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถ้าอยากให้เก็บเราเก็บให้ แต่อันนี้เราให้ดูโดยที่แบบว่าอ่า บางบางจุดเราไม่ได้เก็บเนาะ ถ้าสนใจยังไงทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยค่ะ สนใจยังไงทักมากับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลค่ะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม นะคะ ถ้าดาวประมาณ หกเจ็ด หมื่น พี่คะต้องเครดิตดีๆ อัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ เครดิตดีหมายถึงว่าพี่ต้องมีผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนสินเชื่ออะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่และผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปี ในเรื่องของเครดิตอาชีพโทรมาหาค่ะพี่คุยกันได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ